ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับวันนี้ได้นำเอารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับเก่ายุคต้นนะครับเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมวันนี้ได้มาเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะความดูความเก่าขององค์พระนะครับเก่าจนเนื้อพุนเลยครับยุบย่นย่อเก่ามากนะครับพระองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับเก่ายุคต้นนะครับแล้ววันนี้ผมจะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับ ถ้าชอบใจแล้วก็ โทรหลังไมค์ได้ครับ 0946204471 ติดต่อทางไลน์ได้นะครับเอามาชมกันนะครับพระองค์นี้เก่ามากครับมีตาพระอินทร์ด้วยนะครับเห็นหน้าแข้งหรือเปล่าครับตาพระอินทร์ตรงเขียนว่าหลวงพ่อเห็นเปล่านี่ดวงตาพระอินทร์นะครับ ตาพระอินทร์งดงามนะครับดูฐานนะครับเก่ายุคต้นพระยุคต้นจะเป็นแบบเนื้องดงามจริงๆนะครับพระเป็นธรรมชาติ พระไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมาเลยนะพระเก่าเก็บนะครับเก่าเก็บดูสังขารนะบรรลังสวยงดงามผมจะตัดภาพใหญ่ๆมานะครับจะมีภาพเต็มองค์มั่งไม่เต็มมั่งตัดครึ่งตัดมาเป็นส่วนๆนะครับมาให้ดูทีละจุดเลยขยายความงดงามให้ดูเนื้อกันจะๆกันไปเลยนะครับ ความงดงามของหลวงพ่อนะครับดูนะครับจะเห็นเนื้อเก่าจริงๆนะครับนี่ผมขยายแรงสูงมากนะขยายกล้องแรงสูงนะดูสังคานะครับ ดูสังคานี่ผมถ่ายตัดช่วงสังคาเฉยๆนะครับนี่เท้าปลายเท้านะปลายเท้าขององค์หลวงพ่อนะครับพระเก่านะเห็นฐานเห็นปลายเท้านะครับ นี่ด้านมือนะครับด้านมือ นี่ด้านใบหน้านะครับดูใบหน้าดูความเก่านะครับดูจมูกดูดวงตานะความดูปากนะครับ นี่ด้านหลังนะด้านหลังของ พระยุคนี้เป็นยุคต้นจริงๆนะครับดูหัวไหล่ด้านหลังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบใจก็กด ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องผมจะได้เปิดนะครับเวลานี้ผมเปลี่ยนช่อง YouTube ใหม่อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยหรือช่องนางฟ้ากับหมาวัดใน TikTok นางฟ้ากับหมาวัดในแพร่ภาพใน Facebook ก็นางฟ้ากับหมาวัดนะครับฝากติดตามทุกท่านเลยนะครับถ้าสนใจก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ 0946204471 ติดต่อเบอร์ไลน์และ สายตรงได้หลังไมค์ได้เลยนะครับนี่ครับภาพเต็มองค์นะครับภาพเต็มองค์นะครับดูฐานนะท่านดูสังเกตดูฐานนะฐานที่องค์พระนั่งนะที่ด้านหลังนะครับภาพเต็มองค์ ดูการตัดช่อนะครับตัดช่อดูรอยตะไบนะครับเก่าจริงๆนะครับพระองค์นี้เก่าจริงๆ เก่ายุคต้นนะครับยุคต้นของความงดความงามขององค์พระนะครับ ท่านดูใบหน้าดูจมูกดูปากนะครับดูด้านหลังดูความเก่าเก่าจนพุนนะครับพุนหมดเลยครับ เนื้อยุบย่นย่องดงามนะครับพระองค์นี้นะครับบอกว่า มองตาเปล่ารู้ว่าเป็นพระแท้นะไม่ใช่ของปลอมนะครับ องค์แพร่ภาพไปก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้เป็นผสมทองนะครับผสมทองคำงดงามนะ ผมแพร่ภาพไปก่อนหน้านี้หนึ่งภาพนะครับเป็นหนึ่งองค์นะครับ มัน <coughs> คนละองค์กันนะครับนี่องค์ที่สองได้แพร่ภาพวันนี้ ผมค่อยๆเวลานี้ผมจะค่อยทยอยลงทีละองค์ละองค์นะของเขาเรียก เก่าเก็บนะครับเขาเรียกเก่าเก็บนะยุคต้นนะครับเก่าเก็บพระชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับหลายล้านนะครับ หลายล้านบาทนะครับแต่ถ้าอยู่ในมือเซียนผมว่า20-30 ล้านไม่อยู่นะครับ เพราะพระสวยงดงามจริงๆอยู่ในมือผมก็หลักล้านอยู่นะครับถ้าใครสนใจคุยได้นะคุยได้ ตอนมาเศรษฐกิจนะเวลานี้ผมต้องการท่านใดสนใจนะมีสององค์องค์ ผสมเนื้อทอง องค์นั้นองค์หนึ่งงดงามจริงๆนะพระชุดนี้ได้มาพร้อมกันสององค์ได้มาคู่นี้นะครับ ดูครับดูความเก่านะท้าพิสูจน์นะส่องในกล้องจุลทรรศน์ได้เลยขยายดูหามวลสารหาค่าโลหะที่อยู่ในนั้นนะครับหาดูเหล็กไหล